จบแล้ว
จบแล้ว
จบไปแล้วค่ะ
วันเกิดอายุสิบแปดมันดีอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยเธอเอาตรง อี พี เนี้ยน่ารักมาก
ใช่ทั้งสองคู่เลยน่ารัก
คือแบบมันทำให้เรา
การเติบโตของเด็ก
มันทำให้เราได้มองย้อนกลับไปอ่ะในวันที่เราอายุสิบแปดอ่ะ
เรายังไงต่อเตย
ไม่มีอะไรก็
เรา
จำอะไรไม่ได้เลยเออ
ไม่มีอะไรแบบนี้เลยอ่ะนึกออกปะ
เราคาราโอเกะที่น้อมจิตไง
เออเราไม่มีอะไรอย่างนี้เลยเออ
สามชั่วโมงคนเดียว
ความใฝ่ฝันอยากเข้าคณะอะไรอ่ะ
วอเตอร์ไซค์เลี้ยงวอเตอร์ไซค์ เลี้ยงอยู่นั่นแหละวอเตอร์ไซค์
จำไม่ได้เหมือนกันว่าอยากเข้าคณะอะไรรู้ตัวตอนไหนนะ
แต่ก็มีแค่นั่งเราก็แค่ไปนั่งไปนอนเล่นในห้องแนวปะไม่ใช่นะเนี่ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ค่อยได้เยี่ยอะไรเท่าไหร่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีแบบอะไรอย่างนี้เลยอะ
แต่เข้าใจเด็กๆว่าแบบมันก็จะมีช่วงแบบเนาะ
เออหักเหช่วงที่ต้องคิด
แบบเออคิดไม่ออกว่าแบบจะเรียนอะไร
เออยังไม่
มึงจนถึง
อืม
ได้แบบ
นาทีสุดท้ายบางทียังเลือกคณะตามคะแนนเลยอะ
อืม
จริงว่าคะแนนเราถึงอะไร
ใช่ ถึงอะไร
คะแนนถึงอะไรบ้างเพราะว่ามันก็จะ
อย่างเงี้ยเนาะนึกออกไหม
เออจริง
ตัด choice ไปได้เยอะ
ถูก
จริง
เพราะบางทีคือความฝันกับความเป็นจริงที่คะแนนได้มาก็คือมันค่อนข้างหักเหอยู่
ต้อง มัน หักเหว
นะก็ให้กำลังใจเด็กๆและแล้วก็ม หกปีสุดท้ายก็ต้องใช้ชีวิตให้มันเต็มที่
มหก จริง จริง
เนอะ
ช่วงเวลามหกมันโหถ้าเกิดมองย้อนกลับไปแล้วเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานมากเลย
ใช่
สนุก
เนาะ
เป็นที่เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำอีกช่วงหนึ่งในชีวิต
มาก
คือมันมันมันมีมันมีทั้งความเครียดแหละในการที่เราจะเป็นเป็นจุดเปลี่ยนผ่านของการที่จะไป
ในชีวิต
เข้ามหาลัยอย่างเงี้ยใช่ไหมการแล้วก็ชีวิตปีสุดท้ายในรั้วมัธยมในการเป็นชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลากหลายอารมณ์เนาะก็เข้าใจได้ในตัวตัวละครทุกคนที่แบบว่าอย่างตัวของอะตอมที่สับสนว่าจะเข้าคณะ
มหาลัย อืม
อืม
อะไรต่างๆหรือว่าในเรื่องของแบบ ชีวิต
เออเออเออ
ชีวิตปีสุดท้ายของการเป็นนักเรียนแล้วก็เรื่องของความรักมันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยความรักอยู่แล้ว
จริงมันต้องส่งเสริมกันนะความรัก
มันเลย ใช่
จริง
ให้มัน
อันนี้ อี พี นี้ต้องยกให้ กล่อง
ออก
ฮา
ฮาร์ฟฮาร์ฟกับ
ฮาร์ฟ
ฮาร์ป
มัดมี่
สักทีนะคะ
ต้องให้
สักทีเธอน่ารักมากสุดท้ายแล้วอะก็คือวันนี้
ลุ้นมา ก
เออแต่เป็นซีนที่น่ารักมากจริงๆนะ
จริง โอ้ยฮับแม่งโคตรน่ารัก
หล่อเออโคตรหล่อโคตรน่ารัก
โชกุนน่ารักมากทุกคนไม่รู้ไปหามาจากไหนอีหยังมาก
ไม่แปลกใจที่มันหมี่ชอบ
จริง
จริง
มีเสน่ห์มาก
เนาะมันเป็นเคมีที่ลงตัวใช่ไหมเขาแบบเขาจับแมทช์กันได้ดีเนาะระหว่างตัวของมัดหมี่กับตัวของ
จริงดูไม่ประดักประเดิด
ใช่แล้วดู
เออ
ดูเป็นเคมีที่น่ารัก
น่ารักมากเคมีมหกอ่ะ
จริง
เคมีมัธยมอ่ะ
แล้วมันดู มันดูรู้สึกว่าทั้งสองคนอ่ะคือแอบชอบกันจริงๆรู้สึกดีต่อกันนิดเพียงแต่ว่ามันยังไม่เคยมีโอกาสได้บอกอ่ะ
เออใช่
จริง
คือเหมือนคนทั้งโรงเรียนรู้ว่าแกสองคนรักกันแต่แกสองคนไม่เคยบอกสักทีหนึ่ง
ถูกต้อง
น่ารักมากทุกคนเป็นอีกเคมีหนึ่งที่แบบมาส่งเสริมเรื่อง
เนาะ
ได้ดีมาก
อืม
very cute
balance ได้ดีมากเป็นคู่รองที่ไม่ drop เลยนะ
ใช
จริง
่
airtime ก็ดีด้วยเด็กๆก็เล่นน่ารักน่า
ให้กำลังใจสุด
เนาะ
รักมากเลยทุกคน
แล้วยิ่งแบบว่าช่วงตอนที่แบบว่า แบบ ยืนข้างๆกันสบตากันอะ
โอ้เออที่แบบ
ส่วนส่วน
ดูดาวไม่มีนะ
ไม่มีนะ
บดินทร์สองเขามีไหมดาราศาสตร์มี
มีเขาให้เรามาดูไอ้นี่ด้วยตอนกลางวันอะอะไรปราคาปราคาทักอย่างอะ
สวัสดี
เออ คิดไม่ออก จันทรุปราคา
อยากจะพูดอยากจะสื่อ
อยากจะ อยากจะพูดสับแสง
อยากจะแบบว่าใช้คำแปล
สุริยะ
อยากจะพูดสับแสง
อยากจะโซเก๋มีความตั้งใจเรียน
เออสุริยุอะไรนะ จำไม่ได้แหละสุริยุปราคา
เออเพิ่งพูด
จันทรุปราคา
เฮียแล้วดูตอนกลางวันมันจะเห็นปะวะ
เออใช่
เอออันนี้เขาโรงเรียนเขาแบบมีทุนก็กล้องอันเท่าไหร่
กล้อง เราเรียนเรามีกล้องอันเดียวห้องดาราศาสตร์เออ
มีด้วยเหรอของวิทยาศาสตร์
มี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 
มีมีมี
หรอไม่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 อยู่สาย
จ้ะอุ้ย
อ๋อไม่
วิทย์
อ๋อ
<laughs> ลืมลืม
เขามีห้องชีวะนู่นนี่นั่นเออ
เขามีแลบมีอะไรอยู่แม่แลบกรงแลบเกรง
กูไม่เคยเรียนกูไม่เคยเรียินไง
จร ง
กูเรียนเลขแค่ตัวเดียวศิลป์ภาษาจะเอาอะไรกับกูมากมาย
ไม่ใช่ไม่ได้ว่าอะไร
อืมไม่เอา
เออ แต่ว่าจังหวะที่เพราะว่ามันต้องมีตัวกระตุ้นมันสมแล้วเพราะว่า อี พี เก้าแล้วเธอ
จริงยายน้อง
ยายน้องคนนั้นก็คือหล่ออยู่
ขอบคุณนะที่เข้ามากระตุ้นให้โฮปทอมัสยอง
ใช่เพราะแบบจุดประกายเพราะว่าแต่
อืม
แต่มันมีก็คือหนักแน่นไงเพราะว่าชอบฮอปไง
ใช
ชอบมาก็ชอบมาตั้งแต่โอ้โห
่ หนักแน่นตั้งแต่ต้น
มสี่ปะ
เออมา
ยังลบศึกมาแล้วอะที่ดูดิ
จริงนี่ก็มาหกแล้วอะ
จริง มึงสึกหมดละ
ศึกแล้ว
เป็นเป็นกูเป็นกูก็ถอดใจไปแล้วเนี่ย
แต่สุดท้าย เนาะแต่สุดท้ายเขามันก็ลงเอยได้ดีแล้วเป็นเป็นจังหวะฝนดาวตกพอดีแล้วก็ได้ดูดาวตกด้วย
เคยเออ
กับ
กัน
หลิว
เธอ
อ่ะกับเธอเออ
หลิวซิงยี่ไปเลย
น่ารัก
นี่คือสิคือเลี้ยวสิ
หลิวซิงยี่ อ่าน้องน้องอาจจะแบบเอ๊ะอะไรคะพี่
เออ
อ๋อไม่เคยดูหรอ
เออเอฟ โฟนะ
ก็มันอย่างมันมันอย่างที่บอกว่าไม่เคยมีคนชวนดูดาวแต่มีคนบอกว่าขอให้ดาวให้หน่อยอ่ะ
เออ
พี่ครับพี่ดาวให้หน่อย
ดาวเป็น
แล้ว
ดาวให้ผ่อนเอง
เออดาวให้ผ่อนเองไม่ผ่อนด้วยแล้วก็ไม่ต้องผ่อนต่อ
เออ ต้องผ่อนต่ออีก เศร้าอ่ะชีวิตเราอ่ะ
เศร้าอ่ะ
เขียน
ไม่
เออ
เป็นชื่อเขาผ่อนเองทั้งหมด
เออผ่อนเองทั้งหมด
เออ
โอ้บ้า
ผ่อนลมผ่อนลม
เออ
โอ้บ้านะทุกคนส่วนคู่หลักก็คือน่ารัก
เศร้าอ่ะ
รักษามาตรฐานได้เป็นอย่างดี
อืม
จริง
หลังจากสีดีทุกอย่างดีมาตลอดทุกคน
ทุกอย่างก็ดีมากน่ารัก
เออ
ทุกคนชวนฝันมาตลอดหลังจากที่แบบสีได้แล้วแล้วแบบ
เนาะ
เด็กๆหน้าตาน่ารักไงดูแล้วมันก็แบบ
จริงมันมีความสดใส
เออมันมีความสดใสสมวัย
ไม่มีใครอมทุกข์แล้ว
ใช
แบบฉากกลางคืนอัน่เนี้ยแบบ
เออฉากกลางคืนดีมาก
น่ารักมาก
น่ารักน่ารักแล้วพี่ลูกี้บีบีที่คิดชื่อตั้งนานชื่อ
ลูกี้บีบี
เขาชื่ออะไร
อะไรไม่รู้ ชื่ออะไรไม่รู้อะใช่ว่าเขาอยู่ลูกี้บีบีใช่ปะ
เขาน่ารักเนาะ พี่ซินพี่ซิน
เออ
ใช่ไหมเขาอยู่ลูกี้บีบีเนาะ
คือคุณหน้ามากว่าเขาคือใครสักคน
แป๊บนึง
ลอง search
หนึ่ง
นะอยากรู้ว่า
ดิลูกี้บีบีที่มีใครอยู่ใน
มีสามคนลูกี้บีบีอะ
ที่มี ลองดูดิลองดูดิ
สรุปผิด
สรุปผิดอีกนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวละครของพี่ซินที่เข้ามามันทำให้เหมือนเหมือนเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่คอย
ใช
ตบ
ชี้แนะแนวท
่
ตบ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 น้องๆ
าง
เนี่ย
มันใส่ฟิล์มกันเสือกอะมองไม่เห็น
เออ
อ๋อมันใส่ฟิล์มกันเสือก
แล้วแบบเป็นเป็นพี่ซินเขาจะคอยมาตบตบตบน้องให้เข้าที่เข้าทาง
ลูกี้บีบีมีสามคน อาร์มไม่ใช่ อะไรวะแล้วชื่ออะไรกันบ้างเอียงอาร์มป๊อปน้องคนนี้ชื่อป๊อป
อ๋อ อ่าโอเคนานยัง
เหรอ
ใช่คนนี้
อ่ะ
อ่า
อ๋อ โห
นานแล้วมึงเอียงสิทธามึง
นั่นแหละ เออเรารู้จักหรือเปล่าคะที่บี นะแต่ว่าเราแบบเหมือนแบบมีรุ่นพี่คอยให้คำปรึกษา
อาร์มก็คืออาร์มจิมเอ็ม
อ่า
อาร์มแชร์
อ๋อ
ก็คืออาร์มแชร์
อ่า
อ่า โห
นานมากทุกคน
นานมาก
ยิ่งไกลยิ่งไกลอุ้ยมึงแฟนเก่าอย่าเอาอย่างนี้ดังมาก
ทำไม
ดังมากมึงเคยฟังเปล่า
เคย
ให้ก็เอาอย่าง
มึงแฟนเก่าอย่าเอาอย่างดังมาก
อ๋อ
เด็กๆเกิดทันปะวะ
เออ
อ่าเดี๋ยวติดนะเดี๋ยวติดนะ
แค่นี้
ประมาณนี้
แต่ฉันเองมันโง่เอง
ประมาณนี้ประมาณนี้
เออ
เอวีเศร้ามากกูชอบ
แต่เขาก็มีแบบรุ่นพี่พี่ซินคอยมาประกบไงเพราะว่าเป็นแบบว่าเหมือนกูรูความ
ถูก เป็น acting
เอ
รักเป็นกูรูความ
coach acting coach
อ
รักไง
ถูกเหมือนโค้ชแบบ เงี้ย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 
จริงแล้วเหมือนก็แบบแต่ อี พี นี้ก็คือเหมือนแบบตัวละครทุกตัวได้ปลดล็อกสิ่งที่มันยังค้างคาอยู่อย่างตัวของมัดหมี่ฮาฟก็ได้บอกรักกันสักทีนึงส่วนตัวของอะตอมที่แบบว่ามีปมเรื่องทำอาหารก็คือได้คลี่คลายเพราะว่า
เราเอาไป เออ
inspire ทำให้คนที่เรารักนึกออกไหม
จริง
จริงๆมันก็ง่ายๆทุกคนแบบวันเกิดคนพิเศษละไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไรมากแต่ว่าแค่
ใช่ เออ
ทำของเล็กๆน้อยๆทำกับข้าวให้กินกันอะไรเงี้ยมันก็ happy แล้วใช้เวลาเวลาด้วยกันจริง
แค่นี้ใช้เวลาด้วยกัน แต่เอาจริงปมใหญ่อยู่เหมือนกันนะเรื่องแม่เรื่องอะไรเนี่ยเนาะ
ใช
ใช่ใช่
่
ที่แบบทำให้แม่ต้องเจ็บตัวอะไรเงี้ยเออเข้าใจน้องเลยแต่แบบแม่ดูภูมิใจมากเห็นไหมว่าแบบ
เป็นแผล เออ ลุกก้าวผ่าน
สุดท้ายพอลูกก้าวผ่านสิ่งสิ่งนั้นได้คือคนเป็นแม่ไม่อยากให้มาเป็นไอ้นี่หรอกเพราะ
ใช่
เป็นปมในใจเนาะ
ว่ามันเป็น ใช่มันเป็นความฝันของลูกเขารู้อยู่แล้วว่าลูกชอบสิ่งนี้แล้วแบบก็ไม่กล้าที่จะพูดเพราะรู้ว่าลูกมีปมที่มันใหญ่มากๆในวันหนึ่งแบบ
อืม
ลูกตัดสินใจได้แล้วแบบ
อืม
เด็กคลี่คลายปมนั้นคนเป็นแม่ก็ดีใจเนาะตอนนี้อุปสรรคเดียวคือแม่เจ้า
อืม
อืมใช่ทำไม
กองทัพแต่
จริง
ทำได้ไง
ทิ้งหินมาเล็กๆแต่นี่คิดว่าคงไม่ได้แบบ
อะไรมากมาย
อะไรหรอกเออ
นี่หรือว่ามันจะกลัวแบบตอนที่แบบว่ากลัวแม่เขาจะกลัวแบบว่าเหมือนถูกถูกแย่งความรักไปเพราะว่าแบบเหมือนแบบแม่แม่มาหินว่าแบบว่าการที่ลูกจะเรียนสัตวแพทย์อะลูกก็ต้องไป
แย่งความรักไปพ่อก็ไม่อยู่
ต้องไปไกลศรีราชาก็ไม่ได้อยู่แล้
อยู่ไปไกลหรือเปล่า แล้วพอถ้าเกิดว่าลูกมีแฟนอะลูกจะทิ้งแม่ให้เหงาอยู่คนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่ามัน
ว อื
ความคิดของ
ก็ไม่ก็ไม่รู้
ม
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนกันไงว่าเขาจะเล่าออกมายังไงนึกออกไหม
จริงแต่น่าจะเหลือปมเดียวแล้วแหละก็คือปมแม
เนาะปมที่บ้าน
่กับปมแบบว่าแยกแยะเติบโตปัดฉิมอะไรแบบเนี้ย่
เออ ใช เพราะว่านี่น่าประมาณถ้าเกิดมีสักประมาณสิบสอง
เนาะ
อี พี นี่ก็คงเกือบสุดท้ายแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองอีกสาม
โค้งสุดท้าย
ใช่สามตอนเอง
ตอนเองทุกคน
Open House ไปแล้วหนึ่ง
เออเดี๋ยว Open House หนึ่งสอบหนึ่ง
ประชิม
สอบหนึ่งปัดฉิม
ประชิม
ปัจฉิมหนึ่ง
หนึ่ง
จบ
โอ้ย
จบ
ตอนพิเศษมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนก็ให้กำลังใจเพราะว่าตอนนี้เด็กๆคือรับการ
เออ
ก็ลงเออ
landing กันแล้ว อยู่แค่จะจับมือกันไปได้นานแค่ไหน ประคับประคองให้จบม หกได้หรือเปล่าเนาะ
ตอนนี้มันก็จะมีเรื่องของอีเวนต์ในชีวิตของ
เด็กม
ของเด็กม
เด็กมหกอ่ะ
หก
หก
ที่จะเข้ามาเป็นด่านทดสอบในการที่จะติ๊ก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 ในแต่
จริงใช่ชื่อครูพีเตอร์ก็คือส่งเด็กจบไปหลายรุ่นก็ค่อนข้างอินกับช่วงนี้
จริง ทุกวันนี้นะคะนี่ทุกวันนี้จนจนอะไรรู้ไหมคะลูกศิษย์ที่ฉันสอนอ่ะมาเป็นครูที่โรงเรียนแล้วค่ะ
อ๋อเหรอมาถึงแล้ว
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
จริงมึง
โอ้ my
ลูกศิษย์ที่สอน
คือบรรจุแล้วอะเหรอหรือ
god
แบบเป็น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 ครูพิเศษมาแบบคุณครูไม่พอก็เป็นอาจารย์จ้างมาสอน
เป็นฝึกสอนก่อน อ่า
โ
อ่ะแต่ตอนเนี้ยลูกศิษย์
โอ
ห
ที่ฉันสอนรับปริญญาแล้วมาเป็นครูมาเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วว่ามึงคิดดู
้
อุ้ยเต้ย
ดิ
เชี่ยเออต้น
แก่มาก
กูแก่มากแต่กูกูบอกแล้วไงว่าไปสยามอะมีแต่คนไหว้กูจะมีคนมาสัมภาษณ์หรือเปล่าว่าน้องชื่ออะไรคะเอาเงินมากี่
มึงแก่มาก
ไม่ไม่มี
บาท ไม่มี
วันนี้มาทำอะไร
เออมี challenge ให้ทำ
ไม่มี
กลับบ้านยังไง
ครับ
มึงขนาด
โสดเปล่าเงี้ยมึงเคยดูเปล่าโป
เออ
เออ
โกโร่อะ
อยาก อยากเวลา
อยากตอบอยากร่วมอยากร่วม
เวลาเลิกงานเดินสยามอยากให้มีคนมาบอกว่าน้องชื่ออะไรครับโสดหรือเปล่าวะไม่มีเลย
กับอีกอย่างหนึ่งคือน้องรู้จักพี่ไหม
เออ
เออ
follow พี่
เออ
เออ
follow
ไม่มีค่ะเพราะอะไรรู้คะพอแค่เดินเลี้ยวเข้าสยามปุ๊บ
ก็สวัสดีครู
แค่เดินตรงสยามสเคปปุ๊บมีคนไหว้กูเลยค่ะ
จบ
จบค่ะ
เป็นที่รู้จักเรื่องลือ
เรื่องลือครูพีเตอร์
เนี่ยแก่แค่ไหนจน
ครูศิษย์มาเป็นเพื่อนร่วมงาน
ลูกศิษย์มาเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วอ่ะ
อุ้ยขนลุกมากนะเนี่ย
ลูกศิษย์ก็ต้องยังเรียกครูอยู่ได้เลยอ่ะ
ยังเรียกอาจารย์อยู่ เรียกอาจารย์อยู่
โอ้ยเดี๋ยวเราจะทำบล็อกงานเกษียณ ปีละค่ะเต้ยสองพันเท่าไหร่ละคะ
อีกนานเลยโอ้โห
เกษียณปีสองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า
เต้ยบอกว่ามึงมึงว่าช่องยังอยู่เหรอ
มึงจะรีบไปไหน เออมาว่าช่องยังอยู่อ่ะสองพันมึงมึงไม่เป็นน้องติดเตียงไปแล้วตอนนั้นไอ้โดมมึงอ่ะ
เฮีย เฮีย
นั่นแหละ
แบบว่าเราเก้าสิบสี่
แต่ว่าแต่
ต้องป่วยสักโรคหนึ่งแล้วอะตอนนั้น
อ่ะ
แต่ว่าพอดูแล้วอ่ะพอดูแล้วก็
มันคิดถึงนักเรียนนะเออ
มันนึกถึงสมัยมัธยมไงทุกคน
จริงได้ส่งเด็กๆเนาะ
เออสมัยเราไม่มีอะไรอย่างนี้เลยไม่มีแบบว่าเต้ยรสชาติเต้ย
ตอนเราปัดฉิมทำอะไรกันวะ
ก็เขาเพลง
กินโต๊ะจีนค่ะ
เออใช่
อ้อม
แล้วก็เออแล้วก็
แล้วขึ้นไปเต้น Girls' Gen
จะก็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 
สมัยนั้น Girls' Gen Girls' Gen
ไม่ขึ้นมา กินโต๊ะจีน ยังมีรูปอยู่เลยอ่ะ
มึงเดี๋ยวเด็กสมัยนี้คือ
เออ
Girls' Gen คือ what แล้วนะ Gen สอง
ตอนตอนนั้นเพลงตอนนั้นเพลงจีกำลังดัง
จีนี่
จี
จี
ค่ะจีนี่
จีนี่จีนี่
นะนะซาลาเฮนะนะจี
แล้วก็คาร่าคาร่าที่เป็น
นะ
ลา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 
นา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 อย่างเงี้ย
นะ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 โอ้ยแก่มากแก่
มิสเตอร์มิสเตอร์
แก่มากแก่มาก
มิสเตอร์มิสเตอร์ แก่มากอะเต
มึงมีรูปด้วยเหรอ
ย
ก็ Facebook เล่นแต่มหกโดนมันก็ต้องมีอยู่แล้วป่ะรูปที่เราเก็บไว้โดน
มันมีอยู่แล้วมึงแต่มันตลกมากจริงปัจฉิม
มันตลกมาก
เออจำได้ว่าแบบ
อะ เดี๋ยวมาดูปัจฉิมของเด็กศรีราชากัน
เออ
เออ
ว่าจะตลกเท่าปัปัจฉิมเกษตรหรือเปล่า
เขาจะมีหรือเปล่าเขาจะมีหรือเขาจะมีหรือ
เด็กประเด็นเลย
ป
เปล่า
ปัจฉิมเด็กนวมินทร์ขำอยู่นะทุกคน
ตลกมากรูปรูปคือตลกมากแล้วก็คือกินโต๊ะจีนพงศาวด
เออน่ากลัวมาก เต้ยคือแบบพงศาวดารมากอะน่ากลัว เนี่ยดูดิ
มีพงศาวดารคือพงศาวดารเยอะมากทุกคน
แก
หาก่อน
อุ้ยแต่อยากเจอแฟนช่องที่เป็นเด็กบดินทร์บ้างเหมือนกันนะ
ใช่มีปะมี
มีปะ
อยู่ไหน
จะมีไหมทุกคนใครเรียนบดินทร์แบบส่งเสียงกริ๊งมาหน่อยสิ
จำได้ว่ามีน้องที่เขียนเขียนจรดาคนหนึ่งที่อยู่บดินทร์อ่ะ
หยุด
เออ
หยุด
ไอ้เต้ยชอบเออ
แค่นี้เหอะทุกคน
แค่นี้ค่ะ
ขอลาไปขำกัน
เป็นความลับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย